สวัสดีครับ ผมปองภพเวชศิลป์วันนี้จะมาสอนทำข้าวผัดกะเพราหมูครับ
ข้าวกระเพราหมูสับ
โดยส่วนของวัตถุดิบที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะมี น้ำเปล่า ซอสนะครับ ในที่นี้จะเป็นแม็กกี้ หมู พริก ใบกะเพรา น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำมันนะครับ โดยในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องเทน้ำเปล่านะครับ ลงไปในกระทะก่อนครับ เทลงไปเลยครับ นิดเดียวพอนะครับ นิดเดียว รอให้มันแห้งนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เราก็ต้องรอให้น้ำเปล่าแห้งจนหมดก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ กะปริมาณน้ำมันเอาพอประมาณไม่ต้องมากเกินไปนะครับ อืม ประมาณนี้พอ ต่อจากนั้นให้เราใส่พริก ต่อจากนั้นนะคะ ให้เราใส่พริกลงไป คนนะฮะ ต่อไปนะครับ เราก็ต้องใส่หมู น้ำมันหอยกับแม็กกี้ลงไปนะครับ พอพริกได้ที่แล้วนะครับ เราก็ใส่หมู ลงไปนะครับ แม็กกี้ น้ำมันหอย พอหมูได้ที่แล้ว ให้เราใส่ ใบกะเพราลงไปได้เลยนะครับ ต่อมาให้เอา ผัดกะเพรามาราดบนข้าว ข้าวนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ อืม ข้าวผัดกะเพรา หมูของเรานะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ลองเอาข้าวผัดกะเพราของเราให้ผู้ปกครองกินดูซิว่าท่านจะมี react ยังไง
ต้องชิมก่อนนะ สีกะเพรา สีกะเพรา สีเข้มข้นเชียว อันนี้ตั้งใจผัดให้แห้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แห้งๆเป็น ผัดแห้งๆกับพริกแห้ง อืม อืมอร่อยนะครับ
อ่ะ
ไม่ต้องเติมน้ำปลาเลยรสชาติกลมกล่อมแล้ว ถ้ามีไข่ดาวด้วยอีกสักฟองนึงจะดีมาก อืม อร่อยผัดกับพริกแห้ง
ฮะ
นี่ถ้าใส่ใบกะเพราเพิ่มอีกนิดนึง จะทำให้หอมขึ้นรู้เปล่า
ฮะ
รวมๆแล้วอร่อยครับดีดี สักคำหนึ่ง อืม ผัดอร่อยกว่าป้าอีกป้าผัดแล้วเค็มอันนี้แบบกำลังดี ขนาดไม่ต้อง ไม่ต้องเติมน้ำปลาแต่ก็ไม่ได้เค็ม
อ่ะ
กลมกล่อมเข้าถึงเนื้อหมูอร่อยครับ
ฮะ
เยี่ยม